อย่างที่เขาจับได้เรื่องพระบาทน้ำพุอะไรเนี่ยค่ะที่ต้นเล่ามาทั้งหมด ข่าวแม่ไม่ได้ตามข่าวเลยรู้ข่าวแว่วๆแต่ไม่ได้ตามก็เท่ากับท่านทำร้ายพ่อท่าน เพราะว่าถ้าบวชปั๊บเป็นลูกท่านทันทีนะ จ้ะถ้าไม่ปาราชิกเนี่ยถือยังเป็นลูกท่านอยู่จ้ะผิดอย่างอื่นก็ยังเป็นลูกท่านอยู่ผิดมหาศาลก็ยังเป็นลูกท่านอยู่นอกจากปาราชิกค่ะ ถ้าปาราชิกใช่เลยทีนี้ หลุดเลยค่ะเรียกบักไล่เลยค่ะทีนี้มีแค่นั้นแหละที่พระศาสนาตั้งไว้ไม่ นอกนั้นก็หลอกประชาชน หลอกสายตาประชาชนหลอกร่วมเพื่อนร่วมโลกที่จะเอาทรัพย์ ที่บอกว่าที่แท้ ก็คนป่วยแทนที่จะให้ยา 50% ก็ให้ 25% เพื่อจะให้ความป่วยมึงอยู่นานๆกูจะได้เรียกบริจาคได้โอ้เนาะ นี่ก็คือออกจากจิต ถ้าถามแม่ก็ไม่ผิดป่ะนี่เพราะว่าอะไรจิตที่เป็นธรรมชาติมันอยากให้มีบาป มันต่อสู้กับพระพุทธเจ้า จ้ะเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีแต่สอนให้ละบาปบำเพ็ญบุญแล้วมีแต่สอนให้สุจริต แต่ทุจริตนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติป่ะนี่ ธรรมชาติมันทุจริตค่ะนะ เพราะว่าธรรมชาติของมันต้องการคือมันไม่รู้ความหมายอะที่มันโลภมันก็ไม่รู้ความหมายมันมีแต่อยากได้แล้วก็ต้องการมีแต่ความต้องการแต่ บางที ที่บอกเมื่อกี้พวกที่อยู่แบบสุจริตก็บุญไป แต่ก็กลับมาเกิดใหม่ก็ดีขึ้นสบายขึ้นรวยขึ้นหรือไม่ก็ไปเสวยสุขในสวรรค์ก่อนในพวกสุจริตนี่แต่ถ้าทำไม่ถึงขั้นปล่อยวางดับประหารโลภโกรธหลงนี่ค่ะแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสพวกนี้ ถ้าไม่ดับประหารพวกนี้ก็อยู่สวรรค์ได้แล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ดังนั้น หลุดจากโลกสมมติผ่านไปเลยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับโลกกับอธรรมชาติอีกเลยเนี่ยก็มีแต่เรื่องของการทำตามพระพุทธเจ้าตั้งแต่ศีลค่ะ รักษาศีลคือข้องดเว้นค่ะแล้วก็เดินปัญญาตั้งสติสมาธิเดินปัญญา ทำความเข้าใจทุกคำสอน จ้ะ ทำความเข้าใจทุกคำสอนของพระพุทธเจ้า ค่ะแล้วอันนี้พวกนี้พวกกำลังจะได้เข้าถึง ชำระ กำลังชำระ ธรรมชาติออกจากจิตตัวเองค่ะ ทุกคนจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ยังถือว่าเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ที่ว่าเมื่อกี้ค่ะ ได้เรียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแหละค่ะแต่เกิดดีแต่ทีนี้คนยิ่งทำทุจริตมัน ยิ่งจะเบียดเบียน มีแต่เอาเปรียบ คนโง่ก็เป็นเหยื่อของคนฉลาดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ทับถมจิตตัวเอง ให้มีบาปพอมีบาปแล้วไปรับบาปแล้วยังไม่พอกลับมาเกิดใหม่ก็มาเกิด เป็นตระกูลที่ยากจนหรือก็ลำบากแล้วก็มีแต่ปัญหาแล้วมีแต่เรื่องเพราะว่าเพิ่งพ้นจากนรกมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่พ้นจาก สังฝ่ายสุขจากพระจากร่างกายที่เป็นทิพย์แล้วมาเข้าร่างกาย มีกายเนื้อ มันจะต่างกันค่ะ แม่ก็ถือโอกาสเนาะ เอาคำสอนความรู้ที่แม่ มีได้เข้าใจถึงได้ว่าแม่ครัว แม่จะทำทุกอย่างที่ ไม่อะไรที่พระพุทธเจ้าสอนแม่จะทำตามกำลังให้ได้เลยนะคะ เพราะว่า มันมีกำลังแล้วนะคะ ถ้าไม่มีกำลังก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องมีกำลังมาก็มีกำลังมาได้จากอะไรจากที่เราเข้ามารักษาศีล8ข้อ แต่ว่าแม่เอา10ข้ออย่างนี้ค่ะแม่เอา10ข้อด้วยซ้ำอย่างนี้ค่ะ แม่ก็ไม่แตะเงินจนแม่ไม่รู้จักเงินแล้วค่ะ <laughs> ดีว่าแม่มีพวกลูกๆว่าครอบครัว อยากได้อะไรอยากสั่งอะไรก็สั่งให้ได้ทำได้ถือไว้ให้ได้แม่ก็เลยทำได้ ก็เลยศีลข้อนี้แม่เลยได้10ข้อก็เท่ากับว่าแม่ได้มาเป็นลูกพระเจ้าได้ระดับนี้ก็มีอีกระดับต่อไปแม่ก็ต้องทำความเข้าใจ ที่ท่านให้วางแม่ก็ตรวจดูอยู่เสมอจ้ะ ว่าตัวเองไม่วางอะไรมั่ง จ้ะ แม่ถือว่าไม่โกรธใครหรอกค่ะแล้วก็ไม่เกลียดใครแล้วก็ไม่รังเกียจใคร ที่มันโลภที่มันเห็นแก่ตัวแม้กระทั่งอย่างนี้ค่ะพูดลูกพ่อด้วยกัน ซึ่งยังไม่ปาราชิกแม่ก็ไม่กล้าโกรธเพราะว่าแม่ถือว่าที่เขาเป็นเพราะว่าธรรมชาติพาเขาเป็น เพราะจิตยังเป็นธรรมชาติไม่ได้ฟอก ไม่ได้ถอดถอนไม่ได้เผาไม่ได้ชำระ เขาก็เลยเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีแต่เช้าโชว์เช้าโชว์มีแต่พระระดับระดับมีแต่ลูกพ่อที่มีระดับมีตำแหน่งมีแต่ยศสูงสูงลูกพ่อกันระดับนี้ทั้งนั้นเลยข่าวออกมาแม่ก็ ท่านอย่างเงี้ยแหละค่ะโลกของสมมติอยู่ใน ชีวิตไอ้จิตธรรมชาติอยู่ในรูปอยู่ในก้อนธาตุที่เป็นลูกพระพุทธเจ้าก็จริงแต่เมื่อมันแข็งมันเก่ง มันแข่ง มันเถียง มันแย้ง มันสู้ มันเป็นศัตรู หมายเลขหนึ่งของพระพุทธเจ้า จ้ะจิตที่ยังไม่ซักฟอกยังไม่กลับลำเลยเนี่ยยังเอาแต่ใจอยู่ยังตามใจตัวเองยังโลภอยู่เนี่ยเป็นจิตที่ต่อต้านพ่อ เพราะว่า ไม่รักพ่อ ไม่ได้ทำตามพ่อจริงๆนะ ได้สักแต่ว่าได้เป็นชื่อว่าเป็นลูกพ่อเพราะว่าไม่ปาราชิกนะที่บอกค่ะ ขาดจากความเป็นลูกของพ่อ คือปาราชิกท่านเมตตาขนาดนั้นค่ะเมตตาลูกว่า ผิดมันละผิดขนาดนั้นท่านก็ยังถือว่าลูกอยู่นอกจากเองปาราชิกข้าไม่ถือแล้วทีนี้ข้าขาดสะบั้น เห็นถ้าท่านถือว่าทำไมท่านถึงถือที่แท้ท่านรู้ว่ามึงเป็นแบบนั้นเพราะมึงเป็นลูกธรรมชาติเพราะมึงกำเนิดจากธรรมชาติเพราะธรรมชาติสร้างมึงมา แล้วกูก็บอกมึงแล้วนะลูกนะแต่มึงไม่ทำเอง มึงไม่ปฏิบัติเองกูก็ไม่ได้ทำไงแต่กูก็ให้อภัย เท่าที่สุดถ้ากูไม่ให้อภัยก็ซวยเลยงั้นท่านก็เลยตั้งไว้ว่าถ้าไม่ปาราชิกก็เลยไม่มีก็ยังเป็นลูกท่านอยู่แต่ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ขาดจากลูกท่านปุ๊บตายออกจิตออกจากร่างปั๊บไม่ได้เป็นลูกนะ ออกจากร่างปั๊บไม่ได้เป็นลูกแล้วนะเพราะจิตออกจากร่างก้อนธาตุนั้นแล้วก้อนธาตุนั้น เป็นก้อนธาตุที่ท่านรับไว้ว่าเป็นลูกเพราะว่าตอนนั้นไปกล่าวคำขอบวชในโบสถ์ จ้าออกจากโบสถ์ถือเป็นลูกนี่แต่ว่านี้จิตมันออกแล้วทีนี้ จิตมันออกมาแล้วไปนรกเลยไม่ได้เป็นลูกแล้วไม่เกี่ยวแล้ว ถ้าจิตออกมาจากก้อนธาตุนั้นนะคะ ตลอดชีวิตไม่เคยทำดีที่พ่อบอกเลย พอจิตออกจากร่างปั๊บไม่ใช่ลูกท่านแล้วค่ะมันก็ไปนรกนี่แหละไปนรกได้เพราะเหตุนี้ แม่ถึงบอกว่า ปัญหาทุกอย่างในโลกสมมติในโลก ของมนุษย์ที่มีชีวิตกันอยู่ บทบาทคนในที่มีหน้าที่การงานแต่ละตำแหน่งแต่ละ หน้าที่ที่บริหารบ้านเมืองก็แล้วแต่ทุกคนมีหน้าที่แต่ถ้าเผื่อทุกคนมีกิเลสครอบงำ ถ้าว่ากิเลสเดี๋ยวจะไม่พอใจมีธรรมชาติครอบงำมีความต้องการครอบงำ มี เรื่องของธรรมชาติบงการ สรุปแล้วก็มี ยืนยันคำกล่าวว่า ธรรมชาติเป็นคู่ต่อสู้พระพุทธเจ้า ค่ะ เป็นคู่ต่อสู้เป็นศัตรูเป็นตัวขวางที่ไม่ให้พระพุทธเจ้าเนี่ย เปิดเดี๋ยวก่อนเป็นตัวขวางที่ไม่ให้มนุษย์ฟังคำสอนพุทธเจ้าเพราะว่ามนุษย์จะออกจากโลกมันไม่ต้องการให้ออก นะ เพราะเรื่องของธรรมชาติค่ะมันไม่ให้ออก มันมีหน้าที่ จ้ะมันมีหน้าที่ต่อสู้เพราะพอเราไม่อยากได้สิ่งนี้แต่ใจมันอยากได้ ถ้าเราไม่ขัดแสดงว่ามารมันชนะนี่ จ้ะเพราะสิ่งที่อยากได้มันเป็นของสมมุติถึงมันจะดีมันก็ยังเป็นของสมมุติ มันละเอียดขนาดนั้นน่ะที่แม่ถึงบอกว่าแม่ไม่เอาอะไรแล้วเมื่อเห็นเนี่ยพระเจ้าถึงไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรแม้แต่บาทนึงตลอดชีวิตพระองค์ไม่มีทรัพย์แม้แต่บาทเดียว ที่แท้ ถึงไม่เอา แต่ถึงเอาบริสุทธิ์นะบริสุทธิ์ก็ยังไม่ให้เอาถ้าถึงขั้นออกจากโลก บริสุทธิ์ไม่ทุจริตก็ไม่ให้เอาให้เอาอาศัยแน่ เอาได้แต่อาศัยแต่อย่าไปยึดนั่น โหถ้างั้นไม่ได้ไปค่ะ ละเอียดขนาดนั้นนะแม่ค้นเจอแม่ก็แม่ก็ฝากไว้นะมันถึงเวลามันได้โอกาสมันถึงพระธรรมจัดสรร ขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณอนุโมทนาบุญที่ดูแลพ่อแม่ เป็นอันว่า แม่ก็อยากจะยืนยันที่ว่า สรุปแล้วไม่มีใครแก้ปัญหาประเทศชาติบ้านเมือง โลกได้อย่างเงี้ยประเทศชาติบ้านเมืองโลกด้วย ทั้งโลกด้วยไม่มีใครแก้ได้เพราะว่าสามแดนโลกธาตุเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเจ้าของ เพราะนั้นจิตที่เวียนว่ายในโลกใบนี้เป็นคนของมันหมดเลย มาเกิดก็ยังเป็นคนของมัน มาเข้าร่างก็ยังเป็นคนของมันเป็นเข้าร่างสัตว์ก็เป็นคนของมัน ไปตกนรกก็ยังเป็นคนของมันอยู่เพราะเป็นดวงจิตตราบใดที่ไม่เอาดวงจิตดวงนี้มาแก้ไขให้เป็นดวงจิตสะอาดบริสุทธิ์หลุดโลก ก็เป็นคนของมันหมดเลย ก็เลยยืนยันว่าพวกเราอยากออกอยากไปอยากตามพระเสด็จพ่ออยากตามพระพุทธเจ้า ก็ต้องพลิกใจหมดเลย ถ้าพลิกใจไม่ได้ก็ไม่ได้ไปแต่ตอนพลิกใจเรานี่สิมันต้องต่อสู้กับใจมัน เพราะใจเราฝ่ายมันเกิดกำเนิดจากธรรมชาติมันต้องสู้กับใจเลยต้องขัดใจ ท่านถึงเรียกว่าเผาใจเผากิเลสเผาอวิชชาดับอวิชชาก็คือว่าความไม่รู้ดับความไม่รู้แล้วจะเป็นความรู้ นี่คือคำสอนเพราะนั้น เราจะรู้ได้ก็แต่เมื่อเราก็ดับแต่ละอย่างวางแต่ละอย่าง ฐานะจิตมันจะสูง เหมือนกับว่าเราเรียนรู้เรื่องนี้เราก็เลยมีหลักฐานมีต้นทุนเราเรียนรู้เรื่องนี้เราก็มีหลักฐานมีต้นทุนเพราะฉะนั้นการวางโลภโกรธหลงก็เลยมีต้นทุนมีหลักฐานมีฐานให้ขึ้นมาจิตมันก็จะเดินหน้าต่อไปได้ก็จะอยู่เหนือธรรมชาติไปได้ขั้นสองขั้นสามขั้นไปเรื่อยๆเพราะว่าสรุปแล้วต้องเอาชนะธรรมชาตินั่นเอง ต้องออกจากธรรมชาติให้ได้เท่านั้นเอง ต้องเอาชนะธรรมชาติก็ได้เผาธรรมชาติก็ได้แก้ธรรมชาติก็ได้พลิกธรรมชาติก็ได้ล้างจิตล้างใจก็ได้ล้างถอดถอนจากความเป็นลูก ธรรมชาติให้มาเป็นลูกพระพุทธเจ้า นะให้เป็นตอนที่มีชีวิตนี่ล่ะ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ถึงจะหลุดได้เด้ต้องบรรลุท่านถึงเรียกว่าบรรลุธรรมคำสอน ท่านถึงให้ฉายาว่าพระอริยบุคคล หรือว่าฉายาอีกทีก็เรียกว่าพระอรหันต์อรหัตมรรคอรหัตผล นั้นเป็นชื่อแต่จริงๆก็คือผู้ชำระจิต ให้สะอาดบริสุทธิ์ นะแล้ว ขนาดเมื่อกี้ย้อนกลับมาอีกครั้งนะ ขนาดทำถูก เนี่ยขอย้ำอันนี้ล่ะขนาดทำถูกบริสุทธิ์ สุจริตไม่ได้ทดไม่ได้เบียดเบียน ยังให้เอาแค่อาศัยเลยอย่ายังไม่ให้ยินดีเลยเพราะว่าประคองให้ ส่งจิตขึ้นมาอยู่ มีอำนาจเหนือความต่อต้านของมัน ไม่งั้นมันก็จะต่อต้าน มันจะต่อต้านละเอียดละเอียดมาก ละเอียดจนเราไม่รู้เลยว่านี่มันคือการต่อต้านของอวิชชาของกิเลสของมารของธรรมชาติของจิตที่มันต่อสู้ทุกหยดเลย ตรงนั้นพระเจ้าถึงคำว่าแม้แต่หยดหนึ่งไม่ให้มีเชื้อนะคะเชื้อของธรรมชาติไม่ให้เหลือ ก็เลยต้องตรวจว่า โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนหลงบ้านหลงเมืองหลงกินหลงอยู่หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงรสแห่งกามหลงตันหลงความต้องการหลงตามใจหลงอะไรสมบัติพัสถานหลงข้าวของเงินทองยังมีอยู่ไหมตรวจขนาดนั้นเลยค่ะ นะแต่ถึงมันมีก็เอาประโยชน์จากมันใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะนั้นให้มันเหลือแต่ตัวพอมีอารมณ์หายใจกับความบริสุทธิ์ใจกับอยู่ไปด้วยความบริสุทธิ์ทุกวัน อะไรที่ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้จ้ะไม่เอาค่ะไม่อะไรนะ อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ชนะมันจ้ะ เอาเปรียบเขาทางใจยังไม่ได้เลยค่ะ เขาไม่สบายใจเพราะเราก็ยังไม่ได้เลยต้องขอโทษค่ะ